สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนจากบริษัท Remio จำกัดครับ วันนี้จะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ของบริษัทที่มีชื่อว่า WonderMe WonderMe เป็นเว็บไซต์หางานที่ match นักศึกษาที่เพิ่งจบใหม่กับบริษัทเข้าด้วยกัน ผ่านแบบทดสอบทางบุคลิกภาพที่สนุกสนานและน่าสนใจ ในประเทศไทย มีนักศึกษามหาวิทยาลัยจบใหม่มากกว่า 300,000 คนต่อปี คำถามที่สำคัญที่น่าจะอยู่ในใจนักศึกษาแทบทุกคนก็คือ ตำแหน่งไหน อาชีพไหนที่จะเหมาะกับตัวเขา และบริษัทไหนที่พวกเขาควรจะร่วมงานด้วย บริษัทไหนที่จะแชร์คุณค่าและความเชื่อเดียวกับพวกเขา สำหรับบริษัท หนึ่งในคำถามที่สำคัญที่สุดในการสรรหาบุคลากรก็คือ ผู้สมัครงานคนนี้เหมาะสมกับองค์กรหรือเปล่า จาก staffing.org 30% ถึง 50% ของการสรรหาบุคลากรของบริษัทนั้นล้มเหลว คำว่าล้มเหลวหมายความว่าพนักงานที่รับเข้ามาลาออกภายใน 1 ปี WonderMe สามารถช่วยอะไรได้บ้าง สำหรับผู้สมัครงาน WonderMe เชื่อว่าทัศนคติที่ตรงกับงานและบริษัท ต้องมาก่อนใบปริญญาและความสามารถของผู้สมัครงานในอาชีพนั้นๆ WonderMe จึงสร้างแบบทดสอบบุคลิกภาพและแบบทดสอบวัดอาชีพขึ้นมา เพื่อให้ผู้สมัครงานสามารถหางานและบริษัทที่ตรงกับตัวเองได้ และนี่คือตัวอย่างแบบทดสอบบุคลิกภาพ หลังจากที่ผู้สมัครงานทำแบบทดสอบเสร็จแล้ว ระบบจะเลือกตัวแทนบุคลิก 3 แบบ จากทั้งหมด 16 แบบที่ตรงกับผู้สมัครที่สุดออกมา สำหรับแบบทดสอบอาชีพ ผู้สมัครงานจะต้องทำแบบทดสอบอาชีพ แล้วเลือกอาชีพที่ผู้สมัครสนใจ จากนั้นระบบจะบอกว่าผู้สมัครงานมีความเหมาะสมกับงานนั้นๆมากแค่ไหน สำหรับฝั่งบริษัท บริษัทสามารถค้นหาและติดต่อผู้สมัครงานที่ใช่ ที่มีบุคลิกภาพตรงกับที่บริษัทต้องการเพื่อเรียกมาสัมภาษณ์งานได้ บริษัทสามารถทำแบบทดสอบวัดบุคลิกภาพองค์กร เพื่อเข้าใจองค์กรตัวเองมากยิ่งขึ้น ตลอดจนสื่อสารไปให้ผู้สมัครงานได้เข้าใจ โดยระบบจะเลือกตัวแทนบุคลิก 3 แบบจากทั้งหมด 16 แบบที่ตรงกับบริษัทที่สุดออกมา หลังจากที่ผู้สมัครงานทำแบบทดสอบแล้ว ผู้สมัครงานก็จะสามารถหาบริษัทและงานที่ใช่ผ่าน Matchmaking Function ซึ่งระบบจะเลือกงานและบริษัทที่เหมาะสมผ่าน Company Score และ Job Fit Score บริษัทก็จะสามารถทำแบบเดียวกันเพื่อหาผู้สมัครงานที่เหมาะสมได้ นอกเหนือจากแบบทดสอบที่กล่าวมาแล้ว นวัตกรรมที่เราจะทำต่อไปคือ การเปลี่ยนแปลงแนวคิดของนักศึกษาไทยที่ยังยึดติดกับเพียงเกรดและใบปริญญาเป็นหลัก โดยเราจะสร้าง Portfolio ออนไลน์ขึ้นมา เพื่อให้นักศึกษาสามารถเก็บผลงานหรือกิจกรรมที่ตนเองเคยทำมาในอดีต และบริษัทสามารถนำข้อมูลส่วนนี้ประกอบการตัดสินใจในการจ้างนักศึกษาเพื่อมาทำงานได้ เราแตกต่างจากเว็บสมัครงานอื่นๆ โดยที่เราไม่เหมือน JobsDB JobTopGun เพราะว่าเราโฟกัสที่บุคลิกภาพและความเข้ากันได้ระหว่างผู้สมัครงานกับบริษัท แต่ทั้งสองบริษัทนี้โฟกัสที่เรซูเม่เป็นหลัก และเราโฟกัสที่นักศึกษามหาวิทยาลัยจบมาไม่เกิน 3 ปี ในขณะที่เว็บทั้งสองนั้น ผู้สมัครงานจะมีช่วงอายุที่หลากหลาย และเราไม่เหมือน LinkedIn เพราะว่าเราโฟกัสที่ who you are แต่ LinkedIn โฟกัสที่ who you know สำหรับ Revenue Model WonderMe มีช่องทางการได้เงินมา 2 ช่องทางคือ 1. ให้บริษัทเข้ามาโฆษณาหาผู้สมัครงาน โดยที่ราคาจะอยู่ที่ 4,999 บาทต่อการโพสต์ 1 ครั้ง และอยู่ได้ 3 เดือน 2. ให้บริษัทสามารถติดต่อผู้สมัครงานได้โดยตรง โดยราคาจะอยู่ที่ 4,999 บาท ต่อการติดต่อผู้สมัคร 5 คน เราหวังว่าจะมีจำนวน User ในประเทศไทยทั้งหมด 30,000 คน และมีการจ้างงานเกิดขึ้นจากการใช้ WonderMe 2,000 งานภายในปีนี้ และเราหวังว่าจะไปอาเซียนภายในปีหน้า และภายในปี 2017 เราหวังว่าจะเป็นหนึ่งในเว็บไซต์หางานชั้นนำในเอเชีย สำหรับรางวัล WonderMe เป็นที่หนึ่งของการแข่งขัน SIPA Angel in the City ในปี 2013 และเป็นรองชนะเลิศอันดับหนึ่งของการแข่งขัน Angel Hack Bangkok ในปีเดียวกัน ทีมของเราประกอบด้วย Business Person กับ Marketer ที่พร้อมที่จะเดินหน้าหาลูกค้าอย่างต่อเนื่อง นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีโปรแกรมเมอร์ที่เก่งเรื่องการเขียนโปรแกรมและไม่หยุดพักจนกว่างานจะเสร็จ และเราก็มีดีไซเนอร์ที่ออกแบบรูปภาพได้อย่างมีมิติและสวยงาม และที่สำคัญที่สุด ทีมของเรามี passion ที่จะเปลี่ยนแปลงระบบการหางานและระบบการศึกษาของประเทศไทย เพื่อให้ประเทศไทยของเราพร้อมรับมือกับการแข่งขันในระดับ AEC ได้ ท่านคณะกรรมการสามารถเข้าไปทำความเข้าใจเพิ่มเติมเกี่ยวกับ WonderMe ได้ที่ www.wonderme.co นะครับ ขอบคุณที่รับพิจารณาครับ